สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม NA Trade เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดู Trade Breakdown ของเมื่อวานนะครับที่ผมได้ทำการเทรดไปก็คือคู่ของ NASDAQ นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ว่าผมวิเคราะห์ยังไงเนาะอันดับแรกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการทำอะไรครับ consolidation ใช่ไหมประมาณ 2-3 วันนะครับ 3 วันก่อนหน้า วันจันทร์อังคารพุธนะครับ แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยเขาเตรียมตัวทำการ reversal ละทำไมผมถึงมองว่าเขาเตรียมทำ reversal นะครับจำที่ผมเคยสอนไปได้ใช่ไหมครับว่าราคาเนี่ยถ้าอยู่ใกล้บริเวณที่เป็น previous day high หรือ previous day low เนี่ยถ้าเขาวิ่งขึ้นไปนะครับ take buy side หรือ sell side อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รุนแรงเนี่ยตรงนี้สามารถมองได้ว่าเป็นการทำ manipulation ได้นะครับถ้าราคาเนี่ยเขาไม่ได้ลงมาแล้วเขาก็หลุดบริเวณ 50%ของ swing เนาะหรือว่าของimbalance หรือ fair value gap นะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัยยะสำคัญนะครับ แต่ไอเดียเนี้ยก็เป็นไอเดียที่เอาไว้ใช้ในการหาจุดเข้าเทรดได้เช่นกันนะครับ จุดสำคัญนะครับ จุดแรกเลยเรามาดูกันเนาะราคาเนี่ยเขาอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับว่าเขาบอกเขาขึ้นไปเคลียร์ previous day high เสร็จแล้วนะครับ ถ้าดูจาก time frame day เนาะเราจะเริ่มเห็นการทิ้งตัวของไส้แท่งเทียนนะครับ บวกกับภายในวันนะครับของเมื่อวานเนาะใน 1 ชั่วโมงนะผมจะดู day นะครับ แล้วก็1ชั่วโมง หาจุดเข้าใน low time frame นะครับใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาเกิดการเปลี่ยน structure หรือว่าการทำ CISD เนาะเป็นการส่งมอบราคาเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับบ่งบอกว่าตรงเนี้ยคือจุด high ของ day ของวันนั้นๆ เสร็จแล้วนะครับ โดยที่จุดนัยยะสำคัญของเรานะครับ ให้เข้าไปดูlogic เนาะว่าช่วง quarter หนึ่งเนาะหรือเอเชียเนี่ยเขาทำอะไรทิ้งไว้นะครับหนึ่งเรายังไม่แน่ใจถูกไหมตรงเนี้ยถ้าเรายังไม่เห็นข้อมูลครับที่กราฟเฉลยเข้ามาเนาะเราก็จะยังไม่สนใจนะครับ ส่วนสิ่งที่เราควรโฟกัสนะครับก็คือ quarter 2กับ quarter 3นั่นเอง เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าตลาดเฉลยอะไรให้กับเราไปแล้วบ้างเนาะจากในรูปนะครับ จากในกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า quarter 2ขึ้นมาทำ high of day นะครับ โดยที่เขาขึ้นไปทำ manipulate เสร็จแล้วนะครับ เกิดการทำ market structure shift เนาะตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นราย 1 ชั่วโมงตรงนี้เนาะ market structure shift นะครับ บ่งบอกว่าเนี่ย กราฟเนี่ยจาก bullish เปลี่ยนเทรนเป็น bearish นะครับ เสร็จแล้วกลับขึ้นไป retracement บริเวณ OB นะครับ กลับขึ้นไปหา OB นั่นเอง ช่วงเวลาที่เขากลับขึ้นไปก็คือ8โมง8โมงครึ่งนะครับ9โมงช่วงเวลานี้เนาะก็คือ quarter 3หรือเวลาทำการของช่วงตลาดเช้าของนิวยอร์กนั่นเองนะครับ ทีนี้เนาะเราก็ได้ logic แล้วนะครับว่า quarter 1เนี่ยคือ accumulation เนาะ quarter 2เป็น manipulation สิ่งที่เราจะสนใจก็คือ quarter 3นะครับ เราจะเล่นภายใน quarter 3เนาะ ตรงนี้นะครับ โดยที่เป้าหมายของเรานะครับ ตรงเนี้ยหน้างานเนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยครับมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาตรงนี้เนาะก็คือ order block ถ้าตรงนี้รับราคาอยู่นะครับ อันนี้คือ ราคาเป้าหมายที่ผมมองว่าเนี่ยเขาจะทิ้งตัวลงมา ปั้งลงมาหาจุดจุดนี้นะครับ ถ้าเราเก็บ 2R เนาะอย่างผมเนี่ยผมจะเก็บ 2R consistency นะครับ ก็จะถึงเป้าหมายเลยนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ บริเวณตรงเนี้ยถ้าเขาจะยัง follow trend นะครับ เขาก็จะ respect หรือว่าเคารพบริเวณ fair value gap หรือ order block ตรงนี้เนาะ นอกจากว่าเขาอาจจะทำการ reversal ไปเลยนะครับณวันนั้นๆ ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรามีไอเดียแล้วก็มุมมองแค่นี้เราก็เทรดแค่นี้นะครับ โดยที่ ในกราฟ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเนี่ยเรา จะสังเกตว่าราคาเนี่ยเขา expansion ลงมาเนาะ expansion ปึ้งเสร็จแล้วนะครับ อีก 1 ชั่วโมงถัดไป ตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงเวลาของประมาณ 9 โมง ตลาดเปิดนะครับ 8 โมงเนาะ 9 โมงครึ่งเนี่ยตลาดเปิด ตลาดฟิวเจอร์เปิด เสร็จปุ๊บเขาทิ้งตัวลงมาเลย ซึ่งแน่นอนเรา จังหวะนั้นถ้าใครเข้าก่อนช่วง 9 โมงครึ่งหรือว่า อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงครึ่งเนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะครับ จุดนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยเนาะ แต่ถ้าอย่างผม ผมจะรอแท่งเทียน 1 ชั่วโมง confirm ก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อได้ ความมั่นใจในการเข้าเทรดนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบแผนการที่เราเตรียมไว้เนาะ ถัดมานะครับ เราก็แค่รอ ว่าแท่งเทียนเนี่ย1ชั่วโมงแท่งถัดไป หรือมันเข้าช่วงเวลา Silver Bullet แล้วนะครับ Silver Bullet ของNASDAQ แล้วก็พวกดัชนีเนี่ยจะอยู่ช่วง 10 โมงของนิวยอร์กนะครับ ทีนี้เราก็แค่รอการ confirm ของแท่งเทียนครับ รอนะครับ เนื่องจากว่าแท่งเทียน 1 ชั่วโมงแท่งก่อนหน้าเนาะแรงขายนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าแรงขายชนะแรงซื้อ ซึ่งแรงซื้อมีแค่ประมาณ 30%แรงขายมี 70%โอกาสที่แท่งถัดไปนะครับ ก็คือแท่ง 1 ชั่วโมงถัดไปเนี่ยจะเป็น bearish ค่อนข้างสูงนะ เนื่องจากว่า order flow ตอนนี้ครับก็ยังเป็นราคาของเป็นการทำราคาของ market maker ฝั่ง sell อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือราคาเนี่ยเขาแค่ย้อนกลับมา rebalance ที่ fair value gap บริเวณนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าเราเห็นสัญญาณนะครับการเข้าเทรดก็คือ เขา displacement ลงมา หรือว่าปิดเนื้อเทียนต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือแท่งเทียน bullish แท่งสุดท้ายเนาะผมก็จะ รอเพื่อเข้า เทรดครับ โดยที่เป้าหมายผมมองว่าอันดับแรกเลยเนาะก็คือ low ของแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ ก็คือเส้นสีดำตรงนี้เนาะ เป้าหมายต่อไปก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ หรือว่า 50%เนาะซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยมันก็ครอบคลุม 2R 2R แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าตลาดจะเฉลยแบบไหนนะครับ อ่ะปั้งเห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะสังเกตนะว่าราคาเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยปิดเนื้อเทียนนะครับ ต่ำกว่า แท่งสีเขียวแล้ว ผมก็จะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ โดยที่ stop loss เนี่ยผมวางไว้ข้างบนแท่งเทียนตรงนี้ target ผม 2R นะครับประมาณนี้เนาะอาจจะเผื่อไว้นิดนึงนะครับ เป้าหมายก็คือ 2R จะอยู่ที่ประมาณนี้ หรือ จะปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง สังเกตไหมครับว่าแท่งเทียนเนี่ยเมื่อมันย้อนกลับขึ้นไปที่ fair value gap เนาะใน low time frame นะครับ แล้วได้รับสัญญาณการ confirm หรือสัญญาณยืนยันนะครับบริเวณที่เกิดการทำ CISD ของ 5 นาทีเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเนาะเขาก็จะเป็นการ distribution ลงมาเพื่อส่งมอบราคา ให้กับเป้าหมายถัดไป หรือว่าวิ่งลงไปหา objective ที่เขาต้องกลับไปหาจริงๆของ high time frame นะครับ ตอนนี้ถึง TP แล้วนะครับ ก็คือ 2R เนาะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะครับ ในการ TP ในการเข้าเทรดตรงนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากเนี้ยไม่รู้ว่าราคาจะไปที่ไหน แต่ว่าเราทำตามแผนของเราเสร็จแล้วก็คือเข้าเทรดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือผมก็จะออกจากตลาดเลย ถ้า อะไรจะเกิดหลังจากนี้ก็ปล่อยมันนะครับถือว่าเราทำตามแผนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ อ่ะทีนี้เรา ถ้าตรงเนี้ยครับเราเข้าไปดูใน low time frame อีกทีหนึ่งยกตัวอย่างเช่น 1 นาทีเนาะ1นาทีเนี่ยเราจะเห็น อันนี้ผมไม่ได้เข้าเทรดใน 1 นาทีนะครับ แต่ว่าแค่อยากจะพาไปดูว่าใน 1 นาทีเนี่ยมีลักษณะ พฤติกรรมแบบไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอเอา รายละเอียดพวกนี้ออกให้ก่อนนะครับ เราจะสังเกตเนาะว่าราคาเนี่ยเกิดอะไรครับ เกิดการทำ order block ไว้ตรงนี้เนาะ อีกทั้งเนาะ หลังจากอันเนี้ยคือมันยังอยู่ในช่วงเวลาของ 1 ชั่วโมงแท่งก่อนหน้าเนาะพอเขาขึ้นแท่งเทียนใหม่นะครับ เขาก็จะ ทำ CISD ไว้ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ ก็คือขึ้นไปเสร็จปุ๊บ displacement เปิด fair value gap นะครับ ก็คือ 2022 โมเดลนั่นเองเนาะ entry ตรงนี้นะครับ stop loss ที่ high TP นี่ sell side หรือว่า low เดิมนะครับ ก็ 2R เราจะเห็นรายละเอียดที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถ้าดูใน High Time Frame ไม่ออกนะ แต่เนี้ยบังเอิญว่า 5 นาทีเนี่ยก็ชัดแล้วนะ clean แล้วสำหรับผมนะ เรามาดูกันต่อครับว่าหลังจากเนี้ยราคาเนี่ยจะถึงข้างล่างไหมนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมันส่งมอบมาถึงข้างล่างเลยเนาะ แล้ว อย่างที่เรา ได้คุยกันไปเมื่อกี้นะครับว่า ในช่วงของการ ที่ราคาเนี่ยอยู่ Q3 นะครับ โดยหลักๆ ถ้า Q2 เขาเฉลยว่าเป็นการทำ manipulate แล้วเนี่ย ใน Q3 เราจะเจอการ expansion นี่ครับ สุดท้ายราคาก็ลงมาข้างล่างเลยเนาะสุดท้ายนะครับ ราคาที่อยู่ใน Q3 ของเมื่อวานเนาะก็ถึงเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ อยู่บริเวณช่วงบ่ายเนาะก็คือเคลียร์ sell side ตรงนี้นะฮะตรงซ้ายมือตรงนี้เนาะอันนี้คือ ตอนแรกเรามองไว้แค่เส้นสีน้ำเงินเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าราคามันจะลงมาถึงข้างล่างเลยหรือเปล่าเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือเทรดตรงนี้จบแล้วก็คือจบนะครับสำหรับ คนที่ทำตามแผนเนาะเทรดแบบมีวินัยนะครับ ก็ถ้าใครจะเทรดอีกไหมก็ดูในช่วงเวลาบ่ายแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมเทรดแค่ช่วงเช้าแล้วก็ เอาเวลาที่เหลือไปพักผ่อนนะครับครับ ก็ถ้าเราขยับมาดูความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นในช่วงของ 30 นาทีนะ แต่ตรงเนี้ยจะเห็นชัดความชัดเจน ที่ค่อนข้างชัดเลยเนาะว่า quarter 1เนี่ยเขาทำอะไรนะครับ accumulation อย่างชัดเจนเนาะ quarter 2ขึ้นไปทำ manipulation ในช่วงเวลา Q2 ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ quarter ที่3เป็นไงครับ distribution อย่างเดียวเลยเนาะ นี่นะครับ quarter ที่3 distribution อย่างเดียว พอ quarter ที่ 4 พอเข้า quarter ที่ 4 เนี่ย ก็กลายเป็น continuation เพื่อลงไปหา objective ก็คือ draw on liquidity ที่เป็น sell side liquidity ด้านล่างนะครับ ครับก็อันเนี้ยก็จะจบการส่งมอบราคาของวันนี้ละ 1 วัน อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับที่มาแชร์ ว่าผมมีการ วิเคราะห์ยังไง การเข้าเทรดยังไง แล้วก็ target ตรงไหนเข้าออเดอร์เมื่อไหร่ TP เมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็นไอเดียอย่างง่ายนะครับ ที่เป็นท่าเทรดที่ผมใช้เทรดเป็นประจำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย